มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพลว
สวัสดีค่ะ ครูบุญตาสุดแก้วนะคะสำหรับครูในอุดมคติของตัวครูเองนะคะ คืออยากให้เป็นครูที่เห็นลูกศิษย์มาก่อนอันดับหนึ่ง ไม่เน้นในเรื่องของส่วนตัวมากจนเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์บุญตา
ค่ะ
ไหนๆวันนี้เราก็มาในห้องสมุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามบรรณารักษ์กันอีกคนหนึ่งค่ะว่าความเป็นครูในอุดมคติของเขาเป็นแบบไหน ดูซิมีใครอยู่เปล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปิยธิดาส่งสง่าค่ะ เป็นเจ้าพนักงานห้องสมุดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอสอบถามหน่อยว่าครูในอุดมคติของชื่อน้องจีนนะคะ น้องชื่อน้องจีนว่าน้องจีนเนี่ยมีครูในอุดมคติเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ก็ครูในอุดมคติของหนูนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่ให้ความรู้ให้แก่วิชาแก่เด็กแล้วก็ใจดีมีอาชีพในมีความรักในอาชีพครูแล้วก็เข้าใจเด็กมากอะค่ะ
อืม อ๋อส่วนใหญ่ก็คืออยากจะให้เข้าใจเด็กแล้วก็ใจด
ค่ะ ใช่
ี
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอบคุณน้องจีนนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปหานักเรียนอีกหนึ่งคนนะคะจะไปสัมภาษณ์ว่าเขาต้องการครูแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูขอถามหน่อยหนูอยากได้ครูแบบไหนครูในอุดมคติของหนูเป็นแบบไหน
ค่ะก็ครูในอุดมคตินะคะต้องการครูที่เข้าใจนักเรียนค่ะแล้วก็เข้าใจความเสมอภาคค่ะไม่แบ่งแยกนักเรียนว่าจะดีหรือว่าไม่ดีแต่ว่าอยากให้ครูแบบตั้งใจสอนนักเรียน
อืม อืม อืม
แบบสุดท้ายแล้วก็อยากให้ครูแบบ ไม่กดขี่มากเกินไปเพราะว่าเด็กบางคนแต่ละคนนะคะเขาจะมีความอดทนเนาะแบบไม่เขาเรียกอะไรอะ
ไม่ก็
ไม่เท่ากันค่ะ
อ่าใช่ค่ะเพราะเรามาจากสกลเนอะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีความแตกต่างของนักเรียนนะคะตอนนี้เรียนกับอาจารย์อะไรอยู่อะคะ
ค่ะ อาจารย์ไพเราะค่ะ
อาจารย์ใจดีไหม
ใจดีมากค่ะ <laughs> แล้วก็
<laughs> ขอบอืม
เข้าใจนักเรียนมากค่ะ
ค่ะงั้นขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ